วันนี้มาสวนเหมือนเดิมนะครับเนี่ย ได้หน่อไม้มาเลยครับ อันนี้จะทำเมนูหมกหม้อหน่อไม้นะครับเนี่ย เมนูยามเที่ยงอีกแล้วครับเนี่ย ผู้จัดการผมบอกว่าอยากกินหมกหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวจะมาหมกหน่อไม้ครับ ได้หน่อไม้มาหน่อหนึ่งเลยครับเนี่ย มาหาเอาในสวนนี้นะครับ ช่วงนี้ฝนตกดีเลยครับเนี่ย เดี๋ยวจะมาสับหน่อไม้แล้วก็ต้มให้มันจืดก่อนนะครับนะ เดี๋ยวจะเอาไปหมกเลยครับ อันนี้สับเสร็จแล้วครับนะ เดี๋ยวจะเอาไปต้มให้มันจืดกว่านี้เนาะ เดี๋ยวจะต้มแล้วก็จืดๆ แล้วเราก็จะเอามาทำเป็นหมกหน่อไม้ เรียกหมกหม้อนะครับ อันนี้ต้มสักสองน้ำนะครับ ให้มันจืดๆ นะครับ อันนี้เคี่ยวได้ทีเลยนะครับเนี่ย วันนี้เมนูนี้เราคือหมกหน่อไม้อย่างเดียวนะครับ บ่ได้เอาหมูมานะครับเนี่ย ลืมครับผม เราเคี่ยวให้กะทิแตกมันแล้วเราก็เอาพริกแกงลงเลยนะครับเนี่ย หน่อไม้นี่ให้ต้มจนจืด ต้มไปสองน้ำนะครับเนี่ย ผู้จัดการผมบอกว่าอยากกินนะครับ วันนี้ใส่กะทิด้วย แล้วเราหมกเราก็ต้องใส่น้ำปลาร้าด้วยครับ ใส่น้ำยานางสักหน่อยหนึ่งด้วยครับนะ แล้วเราก็จะทิ้งให้มันเดือดเลยนะครับ ใส่แค่นี้พอนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะให้มันเดือดเลยครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ถ่านไม่ค่อยแดงเนาะ เราก็เลยเอาพัดลมมาช่วยเลยครับเนี่ย นี่เราจะปรุงเครื่องแล้วครับ ใส่ผงนัวไปสักหน่อยนึงครับ ปลาร้าสักเต็มทัพพีเลย ใส่ไป หมกหน่อไม้บ่มีอะไรนะครับ แค่นี้ก็แซ่บเลยครับ ใส่น้ำปลาไปสักหน่อยนึงครับ น้ำปลาเลยครับเนี่ย เราจะชิมดู อร่อยครับ เราจะใส่ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อเนาะ เรียกบ้านเรียกข้าวเบื่อเลยครับ <laughs> เพื่อจะให้มันข้นๆ นะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะ ใส่พอรู้สึกว่าเวลาเราคนไปแล้วอะ ให้มันเหนียวๆ อะครับ ใส่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะคนไปให้มันเหนียวๆ ก่อนนะครับเนี่ย ต้องคนเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวมันจะติดตูดกระทะด้วยครับ ฝนจะตกนี่แหละครับเนี่ย ต้องคนเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะติดกระทะนะครับ คนได้ที่แล้วนะครับเนี่ย ความเหนียวพอแล้วเนาะ เราจะแห้งๆประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่ผักชีตูก่อน ใส่ผักอีตู หรือว่าใบแมงลัก ให้มันหอมๆนะครับ เดี๋ยวเราใส่อันนี้เราก็พอแล้วครับเนี่ย เพราะว่ารสชาติได้แล้วครับ อันนี้เป็นหมกหม้อนะครับนะ ลืมเอาหมูสามชั้นมาเลยครับ พลาดครับ นึกว่าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ที่ไหนได้ลืมครับ ก็เลยบ่ต้องใส่หมูก็ได้ครับนะ บ่ต้องใส่หมูก็อร่อยครับเนี่ย อร่อยจริงนะเนี่ย บ่ได้ขี้ตั๋วนะเนี่ย อยากให้มาซิมนำด้วยนะครับนะ เป็นหน่อไม้สดพร้อมเนาะ สุดยอดแล้วครับผม เดี๋ยวไปกินข้าวกันครับ บอกเลยเนี่ย อร่อย ลองไปทำกินดูกันนะครับนะ จวดๆเลยนะครับ วันนี้พลาดเอาลืมเอาหมูมาอย่างเดียวนะครับนะ แต่บ่ใส่หมูก็อร่อยนะครับ กินแบบจุกๆเลยนะครับนะ แซ่บๆเลยครับผม เสร็จเรียบร้อย หมกหน่อไม้แล้วเนาะ ใส่กะทิด้วยนะครับนะ อร่อยครับผม บอกเลย เข้มข้นมากเลยครับนะ